สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องนาถเมืองนนท์ค่ะ วันนี้นาจะพาเพื่อนๆมาไหว้พระนะคะ ที่วัดตำหรุค่ะ วัดตำหรุก็จะอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการนะคะ เป็นอีกหนึ่งวัดในตำนานของความขลังทางด้านวัตถุมงคล แล้วก็มีพระประธานประจำวัด ให้ผู้มีจิตศรัทธาเข้าไปกราบไหว้ขอพร เพื่อเพิ่มความสิริมงคลให้กับชีวิตค่ะ สร้างวัดเมื่อพ.ศ. สองพันสามร้อยแปดสิบสี่ โดยชื่อวัดตั้งตามชื่อหมู่บ้าน เดิมพื้นที่ตั้งวัดตำหรุอยู่ฝั่งน้ำเค็มที่ธรณีสงฆ์ปัจจุบัน ต่อมาใน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า นายเจริญขุนเจริญ อดีตสมาชิกสภาตำบลร่วมกับพระมงคลสุนทรเจ้าอาวาสวัดชัยมงคล และราษฎรช่วยกันหาทุนซื้อที่ดินจำนวน ยี่สิบ ไร่เศษ ต่อมาซื้อเพิ่มอีก สิบสาม ไร่สองงาน และพัฒนาพื้นที่วัด ต่อมาได้รับการพระราชทานวิสุงคามสีมา เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสี่ ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดให้พวกเราได้ทำบุญนะคะ แล้วก็นำดอกไม้ธูปเทียนนะคะ มาจุดธูปไหว้พระขอพรที่นี่ได้เลยนะคะ แล้วแต่จิตศรัทธานะคะทำบุญ จุดนี้ก็จะเป็นบันไดทางขึ้นไปวิหารหลวงพ่อพระประกายมงคลนะคะ เป็นวิหารที่ประดิษฐานของหลวงพ่อพระประกายมงคลค่ะ พระพุทธรูปปางมารวิชัย ศิลปะรัตนโกสินทร์ เป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองที่ชาวบ้านเคารพนับถือ เนื่องจากเรื่องเล่าปากต่อปาก จึงทำให้มีผู้จิตศรัทธานิยมเข้ามากราบไหว้ขอพรเป็นจำนวนมากค่ะ บริเวณนี้ก็จะเป็นบริเวณด้านนอกนะคะ พระวิหารของหลวงพ่อประกายมงคลค่ะ สวยงามจริงๆนะคะเพื่อนๆ สามารถมากราบไหว้ขอพรนะคะ หลวงพ่อพระประกายมงคลกันได้เลยนะคะ ภายในบริเวณวัดนะคะ ก็จะมีจุดที่ให้เราได้ไปถ่ายรูปสวยๆนะคะ ทางวัดเขาก็จัดสถานที่จัดมุมนะคะ ให้เราได้ไปถ่ายรูปนะคะ นี่ก็เพื่อนๆก็สามารถมานั่งถ่ายรูปได้นะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ มีตุ๊กตานะคะ หลายรูปแบบให้เรานั่งถ่าย เข้ามานะคะ ในวิหารแก้วก็จะแบ่งออกเป็นสามชั้นนะคะ ชั้นแรกนะคะ เราก็สามารถมาไหว้พระขอพรเทพทันใจนะคะ แล้วก็พระพิฆเนศ อันนี้เป็นชั้นแรกนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ กว้างมากเลยค่ะ ก็จะมีเศียรพ่อแก่ด้วยนะคะ แล้วก็จะมีพ่อแก่นะคะ ให้เราได้กราบไหว้ขอพรนะคะ นี่ก็มีรูปไอ้ไข่เจดีย์ด้วยนะคะ ให้เราไปขอโชคขอลาภ นี่ก็พ่อแก่นะคะ เศียรพ่อแก่ พ่อแก่ค่ะ องค์ท่านเหมือนจริงมากเลยนะคะ นี่ค่ะ งามมากๆเลย จุดนี้ก็เป็นเศียรพ่อแก่ค่ะ ก็มีรูปร่างหน้าตาแตกต่างกันไปนะคะ สวยงามค่ะ มีเยอะมากเลยนะคะทุกท่านเราขึ้นมาชั้นที่สองนะคะ ก็จะเป็นวิหารแก้วค่ะ ก็จะมีองค์พระแก้วมรกตนะคะ แล้วก็มีพระเกจิอาจารย์ชื่อดังนะคะ มากมายเลย วางเรียงนะคะ ให้เราได้มากราบไหว้ขอพรกันนะคะ กว้างนะคะ แล้วก็ภายในวิหารชั้นสองนี้นะคะ สวยมากๆเลย เป็นแก้วทั้งหลังเลยนะคะ ทุกท่าน นี่ก็เศียรพ่อแก่นะคะ ชั้นที่สามนะคะ ก็จะเป็นพระมหาเจดีย์รัตนมงคลค่ะ เป็นที่ประดิษฐานของพระบรมสารีริกธาตุ และยังสามารถชมวิวจากด้านบนพระมหาเจดีย์ได้ สามร้อยหกสิบ องศาอีกด้วยนะคะเพื่อนๆ นี่บริเวณด้านนอกนะคะ ก็มาชมวิวเมืองสมุทรปราการนะคะ สวยๆค่ะ ลมพัดเย็นๆสบายนะคะ สวยงามค่ะ อันนี้เป็นชั้นบนสุดเลยนะคะ เพื่อนๆก็เดิน รอบๆองค์พระมหาเจดีย์ได้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ทริปนี้นะคะ ก็เป็นทริปไหว้พระที่วัดตำหรุนะคะ จังหวัดสมุทรปราการค่ะ นาถก็อยากจะขอเชิญชวนเพื่อนๆพี่ๆนะคะ ถ้ามีโอกาสแวะเวียนมาไหว้พระขอพร แล้วก็มาชมวิวเมืองสวยๆของจังหวัดสมุทรปราการกันได้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนาถเมืองนนท์ด้วยค่ะ เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ